เนี่ยเนี่ยกินฝาแบบกินแบบหายเลยเผลอๆฝากับเครื่องเนี่ยอาจจะคนละคนละสเปคกันหรือเปล่าช่างที่ประกอบเครื่องตัวนี้มาอาจจะ
ฝาเอียง อืม อาจจะประกอบผิด
ใช่อาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
นี่คุณเรียกให้ไปกินข้าวเนี่ยทำไมไม่ไป ไม่หิวข้าวเหรอ
หิวอยู่
ทำอะไรอีกอ่ะ
รื้อเครื่อง
ใน อี พี ที่แล้วนี่ยังไม่พอเหรอ
ทำ อี พี สองเลยเหรอสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาดู อี พี สองหลังจาก อี พี ที่แล้วที่พี่ไปซื้อเครื่องมามาดูว่าราคา เจ็ดพันห้าร้อย จะได้อะไรมั่งวันนี้ตอนแรกว่าจะรื้อพรุ่งนี้แต่ทีนี้โดนถมถุยแล้วก็โดนกระทืบจนแบบกูอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรคุ้มไหมกันที่เสียไป เจ็ดพันห้าร้อย ก็เริ่มรื้อไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆ
ข้าวปลาไม่กิน
แล้ว เดี๋ยวถ้ารื้อออกมาข้างในครบเมื่อไหร่ก็จะมาดูอีกทีตอนนี้ก็เริ่มรื้อมาดูสิ่งที่ได้ออกมาก่อนเริ่มรื้อข้างนี้ออกมาแล้วสิ่งที่ได้มาตอนนี้ก็คือนี่ไดชาร์จหนึ่งลูกแล้วก็ชุดท่อน้ำมันไหลกลับของตัวเทอร์โบตัวเนี้ยเพราะรถของพี่มันมันใช้เป็นตัวสายอยู่เนี่ยอันเนี้ยต้องเอาไปใส่กับรถคันนู้นแล้วก็ได้ท่อได้กรอง oil แต่ oil ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้หรอกอาจจะขายตัวนี้ถ้าใครจะเอาก็พี่ขายให้ไม่แพงอืมทักมาตัวนี้ทักมาไม่แพง oil กองล่างนะพวกเครื่องมังกรอ่ะใช้ได้แล้วก็ได้ท่อน้ำท่อน้ำกลับเส้นหนึ่งโอเคอันนี้ก็เริ่มรื้อไปเรื่อยๆแต่เทอร์โบใช้ไม่ได้นะเทอร์โบแกนขาดก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาอีก
นี่นี่จะลื้อจะลื้อให้เสร็จต่อเลยเลยหรือไง
แต่ถ้า อืมก็รื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมืดแต่ฝาเปิดมาแล้วเห็นไหมฝาไม่ขี้เหร่นะเดี๋ยวดูว่าไส้ในจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ที่เปิดมาเบื้องต้นตรงเนี้ยไม่ขี้เหร่เดี๋ยวจะต้องหงายขึ้นมาดูอีกทีนึง
อืม
ว่าสภาพจะเป็นยังไงจะคุ้มไหมถ้าได้ฝามาด้วยก็ก็โอเคคุ้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรต่อไปเมียให้ไปแล้วใช่ไหมผมไม่กินข้าว
โอเค ไม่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 ถามว่าให้อภัยไหมตราบใดที่ยังไม่เห็นที่คุณแยกอะไรออกมาเป็นชิ้นส่วนแล้วมันไม่มีมูลค่า ว่ามันต้องแยกว่าอันไหนมันมีมูลค่ามันสามารถนำกลับไปใช้อะไรนะน้องเขียวของเราได้
อืม
อันนั้นอ่ะ แล้วก็มาพูดกัน
ก็ตอนนี้ก็ใช้ได้ไงก็มีเนี่ยไดชาร์จไดชาร์จกลับไปใช้กับรถเราได้แล้วก็พวกท่อต่างๆใช้ได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวเริ่มรื้อต่อไปโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูว่าตอนจบพี่จะได้อะไรกับเครื่องตัวนี้บ้างในราคา
โอเค เจ็ดพันห้า
<laughs>
Forty-eight hours later.
อ่าโอเคครับทุกคนมาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วโอ้โหบอกแล้วว่าการทำคลิปของช่องชูชาติเนี่ยใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนหลายวันหลายคืนกันเลยทีเดียวหลังจากเมื่อวันซืนเพราะว่าตอนเนี้ยเครื่องนะมันอยู่บนหลังรถคันนี้มาสองวันสองคืนแล้วเพราะพี่ไม่มีเวลาทำนะครับได้มาเมื่อวันซืนแล้วก็เมื่อวานก็มีงานถ่ายช่อง ozrealman นะก็ไปถ่ายโฆษณาช่อง ozrealman มาเดี๋ยวไปติดตามมาว่าเป็นโฆษณาอะไรนะจ๊ะวันนี้ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าเครื่องที่พี่ซื้อมาในราคา เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยมันจะคุ้มไหมมันจะคุ้มกับเม็ดเงินที่พี่เสียไปไหมเท่าที่พี่มองรอบๆเครื่องเนี่ยพี่ว่าคุ้มแล้วแหละในราคา เจ็ดพันห้าร้อย ที่พี่ซื้อมาหรือเอาอะไรถ้าพี่ไปซื้อแยกตามชิ้นที่พี่ต้องการมันจะแพงกว่านี้ทำให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนดูเลยว่าการที่เราต้องการอะไรเครื่องแล้วเราไปซื้อเครื่องที่มันแบบปลดระวางมาทั้งตัวราคา ถูกๆแบบนี้กับเราไปซื้อแยกทีละชิ้นอ่ะอันไหนมันจะแพงกว่ากันแต่สำหรับพี่พี่ชั่งน้ำหนักแล้วพี่ว่าอันนี้น่าจะคุ้มพี่ก็เลยซื้อมารื้อเดี๋ยวมาลองดูว่าคุ้มยังไงแล้วได้อะไรมาบ้างตอนนี้ยังรื้อไม่หมดรื้อแค่รอบนอกก็พอรู้แล้วว่าได้อะไรมาไปเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของถูกทุกคนนะก็แล้วแต่ดวงก็ดูดูเอาซื้ออะไรก็เช็คเครดิตพ่อค้าด้วยครับช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะอันนี้พี่ก็ซื้อผ่าน Facebook ก็แหละแต่อยู่ใกล้บ้านไงก็เลยไปได้ของมาอ่าของตัวนี้รื้อออกหมดแล้วหลังจากเมื่อวานที่เรามีเทอร์โบมีอะไรมารื้อ accessory เครื่องไปหมดแล้วแล้วก็หน้าเครื่องรื้อมาถึงหน้าเครื่องแล้วเหลือปั๊มแล้วตอนนี้เจอ mark แล้วรู้ mark หมดแล้วเรียกให้เมียมาดูเลยว่าคุ้มไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปเจ็ดพันห้าร้อยนะจ๊ะคุณเมียจ๋าเพราะถ้าเกิดเราไปซื้อเองข้างนอกราคามันก็เกินทีนี้พี่เห็นมองแล้วมันมันคุ้มพี่ก็เลยซื้อมามาเดี๋ยวมาชี้แจงเลยว่าได้อะไรมาบ้างนี่ยังไม่ได้รื้อภายในนะยังไม่ได้รื้อลูกสูบไม่ได้รื้อก้านไม่รื้อข้อเหวี่ยงนะยังไม่เห็นลูกกระทุ้งยังไม่เห็นอะไรข้างในนะเดี๋ยวพี่จะรื้อให้ต่ออันนี้พี่บอกเริ่มต้นสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้ก็คร่าวๆไปแล้วไดชาร์จหนึ่งลูก
อืม มาบอกแล้ว เอ้ย เสียงกบ
<laughs> ได ไดชาร์จหนึ่งลูกซึ่งไดชาร์จลูกหนึ่งตอนนี้ถ้าเห็นขายขายกันก็ต้องมีสองพันถ้าเกิดพี่ไปซื้อแยกถ้ารถพี่พังนะแต่ถ้าตอนนี้พี่ซื้อมาแล้วก็ก็มีสำรองหนึ่งลูกไดชาร์จเอาสองพันไดสตาร์ท
อ่ะ อ่ะสองพันนะ ตัวนี้
อ่าไดสตาร์ทตอนนี้ก็เห็นอยู่เอ่อลูกละ
อ่า เท่าไหร่
พันห้า
อ่ะพันห้าใช่ไหม
ที่เห็นเห็นนะ
อ่าสามพันห้า
อืมถ้าถ้าเราไปซื้อแยกนะแล้วก็แป๊บหัวฉีดเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องเทอร์โบตั้งแต่เกิดลูกแป๊บพี่ไม่แน่ใจว่ามันใหญ่กว่าไหมแต่พี่ว่ามันน่าจะใหญ่กว่าเครื่องพี่เพราะว่าเครื่องพี่อ่ะมันเป็นเครื่องมังกรนะครับเป็นเครื่องมังกรเซตโบมันไม่ใช่เครื่องมีเทอร์โบตั้งแต่กำเนิด
อ่ะ อ๋อ
พวก accessory พวกนี้มันอาจจะไม่คนละสเปคกันพี่ก็เลยจะได้ accessory พวกนี้มาใส่เครื่องด้วยอันนี้ก็ตีราคาไม่รู้เพราะว่ารางหัวฉีดแป๊บหัวฉีดไม่รู้ว่าเขาขายซื้อขายอยู่เท่าไหร่ไม่ประเมินราคาดีกว่า
อ่ะให้ห้าร้อยห้าร้อย
เออห้าร้อยน่าจะได้เพราะว่าแป๊บพวกนี้มันมีราคาอยู่ก็เป็นเท่าไหร่
ห้าร้อยก็เป็น
สี่พัน
สี่พันอ่ะสี่พันแล้ว
สี่พันแล้วก็จะมีมูเล่หน้าเครื่องอ่ามูเล่หน้าเครื่องมูเล่หน้าเครื่องเนี่ยถ้าซื้อใหม่อ่ะก็ลูกละพันกว่าบาทที่เคยไปซื้อลูกละพันหกมั้งถ้าของใหม่ป้ายแดงนะแต่อันนี้ถ้าเป็นมือสองก็ตีว่าห้าร้อย
แปดร้อย
อ่าแปดร้อยแล้วก็ปั๊มน้ำปั๊มน้ำลูกใหม่ก็พันกว่าบาทแต่ลูกนี้น่าจะเป็นลูกใหม่เขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วแหละคงไม่ใช่ลูกแท้ติดเครื่อง
ครึ่งหนึ่ง สี่พันแปด อ๋อ
ลูกนี้ก็พี่ก็ตีให้ห้าร้อย
เมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่พันแปด
อ่า
ห้าพันสาม
อ่าแล้วก็กรอง oil น้ำมันเครื่องกรองล่างลูกนี้เห็นเขาซื้อขายกันในเพจก็ต้องมีพันห้าสองพันแล้วแต่ที่เป็น oil บนแบบนี้นะเพราะว่า
งั้นก็ตีตีไปก่อนแล้วกันว่าพันห้า
อ่าเพราะว่าของมังกรอ่ะมันจะเป็นกองบนพอเป็นดราก้อนไอจะเป็นกองล่างเครื่องเทอร์โบอ่ะตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบมันก็เลยเป็นกองล่างตัวนี้ก็ตีไปเท่าไหร่
อืม พันห้าก็เป็นหกพันสามหกพันแปด
อ่า
หกพันแปดหรือหกพันสามวะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็
หกพันสาม
ได้ฝาหน้าเครื่องเครื่องตัวนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าฝาหน้ากับไอ้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าตัวฝาหน้ามันกินกันเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คว่ามันเป็นที่อะไร
มันกินกัน ค่ะ
นี่มันมันมันกินกันมันถลอกเห็นไหมเห็นเห็นจุดแล้ว
อ่า
เนี่ยเนี่ยกินฝาแบบกินแบบ หายเลยเผลอๆฝากับเครื่องเนี่ยอาจจะคนละ
ฝาเอียง
คนละสเปคกันหรือเปล่าช่างที่ประกอบเครื่องตัวนี้มาอาจจะ
อาจจะประกอบผิด
ใช่อาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็คฝานี่ซื้อใหม่ก็ต้องมีพันเกือบพัน
แล้วอันนี้ใช้ได้ไหม
ฝานอก อันนี้ก็ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่
อืมของเราก็มีก็ใช้ได้แต่เราก็สามารถเปลี่ยนเอาตัวนี้เป็นอะไรได้เวลาฝาเราแตก
อ๋อเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ก็ไม่ตีราคาดีกว่า
อ่าโอเคไม่ติดราคาไม่มีราคา
แล้วก็มีคอยดีนู่นคอยดีคอยดีตอนนี้ก็ตัวหนึ่งก็จะมีห้าร้อย
พอดีตัวนู้นนะนะห้าร้อยก็เป็นหกพันแปด
อ่า อ่าหกหกพันแปด
หกพันแปด
แล้วก็จะมีชุดเฟืองละเอียดชุดเฟืองหน้า
อันนี้เหรอทั้งหมดเป็นหมุนหมุนเนี่ยนะ
ใช่ครับ อ่าอ่าเป็นเป็นเฟืองละเอียดเพราะว่ารถพี่เป็นเฟืองหยาบเสียงมันจะดังมากเลยมันจะดังแกรกเลย
อืม
ตอนนี้ก็ได้ชุดเฟืองละเอียดมาด้วยชุดนี้ตอนนี้ก็เห็นซื้อขายกันอยู่ สามพันห้าร้อย มั้งถ้าเป็นของแท้นะแต่ถ้าเป็นของไต้หวันก็พันกว่าบาทแต่ชุด
เมื่อกี้มันหกพันแปด
อืมชุดนี้เป็นของแท้เราก็ตีไปเลยให้กลมๆก็ให้สามพัน
สามพันหกพันแปดเก้าพัน
อืม อ่า
เก้าพันเก้าพันแปด
อ่านี่ถ้าเกิดพี่ซื้อมาใส่รถตัวเองนะแต่ตอนนี้พี่ซื้อยกเซตมาก็จะได้ถูกหน่อยแล้วก็ปั๊มปั๊มดีเซลตอนนี้
นี่เหรอ
อ่าลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณตีได้กลมๆประมาณสี่พัน
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเก้าพันเก้าพันสามเก้าพันแปดเก้าพันแปดสี่พันก็เป็นหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
อืม อ่า นี่คือราคาที่บอกนี่คือราคาที่พี่
เอ้ยไม่ใช่ดิสี่พันกับเก้าพันก็หมื่นสามพันแปดร้อย
ราคาที่บอกนี่คือราคาที่สมมุติว่าของพี่พังแล้วพี่ไปซื้อมาใส่นะมันจะเป็นราคานี้นะประมาณ
ใน ในราคาช่างใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อราคาทั่วไปเลย
ราคาทั่วไปที่เขาขายกันตามหน้า Facebook ตามหน้าเพจทั่วไปอ่ะก็คือสมมุติว่าสมมุติรถพี่พังอะไรที่นี้รถพี่พังพี่ไปซื้อมาจะเป็นราคาแบบที่พี่บอกแล้วก็ฝาสูบซึ่งฝาสูบยังไม่ฟันธงว่ามันจะใช้ได้
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้รื้อเปิดฝาหงายขึ้นมาดูว่ามันร้าวมันแตกมันอะไรไหมถ้ามันไม่ร้าวไม่แตกมันก็อยู่ประมาณ
อืม
ห้าพัน ตัวเนี้ยข้อดีคือมันเป็นฝาเทอร์โบของพี่มันเป็นแค่มังกรไม่มีเทอร์โบมันก็เลยถ้าได้ฝานี้ไม่ปิดมันก็จบเลยเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วก็จะมีลูกสูบเทอร์โบมีก้านมีข้อ
อ๋ออย่างนี้ก็ลดแรงกว่าเดิมมาดิแรงไหม
แรงกว่าเดิมไหมอาจจะไม่แรงกว่าเดิมเพราะว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย เท่าเดิมแต่ทนกว่าเดิมให้น้องๆช่วยตัดสินใจว่าคุ้มไหมค่ะเครื่องตัวนี้ที่เสียเงินไปพี่เจี๊ยบบอกว่าไม่คุ้มพี่มองว่ามันคุ้มถ้าเกิดรถพี่พังแล้วพี่ไปซื้อแยกมันแพงกว่านี้ไงอันนี้ราคานี้คือยกเซตมาแล้วมันคุ้มกว่า
อืม เอาง่ายๆว่าความอยากได้อยากเปลี่ยนของตัวเองเพราะของตัวเองมันไม่ดีพอ
ใช่มัน
มันไม่สมบูรณ์แบบ
แต่มันยังไม่สุด
ก็เลยก็เลยอยากแบบเอ้ยอยากหาเครื่องมาสำรองว่างั้นเถอะถ้าเกิดว่าเอ้ยขี่ไปขี่มาด้วยความที่ว่าตีนเหยียบแรงคือความแรงของคนมันเกินกำลังเครื่อง
อ่ามันให้มันสุดในรุ่น อืม ใช่ ใช่
มันก็เลยอาจจะแบบว่ามีบางส่วนที่แบบมันสึกหรอไป
ใช
ว่างั้น
่เครื่องมีอุปกรณ์ครบนะครับไม่ต้องกลัวถูกกฎหมายแน่นอนเราก็เลยโอเคจบครบจบในเรื่องเดียวเดี๋ยวรื้อให้ดูต่อว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเดี๋ยวไปดูตอนจบเลยตอนนี้ก็อธิบายคร่าวๆไปก่อน
อืม
Three days later.
นี่นี่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฮะตั้งนานแล้วนะเนี่ยจนฟ้าจะมืดแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฟ้ามืดแล้วเนี่ยพื้นที่เด็กเล่นแล้วอ่ะ
เด็กร้องแล้วอ่ะ
เออ
คุณมายืนเด็กร้องเลย
สรุปว่ามีอะไรใช้ได้บ้างสรุปเครื่องใช้ได้ไหมยกออกมาแล้วอ่ะใช้ได้ไหม
ฮะ ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
ลูกค้าจะมารับรถเหรอ
ครับ
ตอนนี้เครื่องผมยังไม่ได้ประกอบไปเลย
โอ้ ซ่อมกลางกระบะรถ
คุณลูกค้าไม่ได้ซ่อมครับอันนี้เรารื้อมาดูว่าอะไรที่เราจะใช้ได้บ้างไงเอฟ
เออ แล้วใช้ได้ไหม
รื้อมาแล้วว่ะอธิบายไม่ถูกเลยเพราะว่าของมันเยอะมากนะตอนนี้ที่เห็นก็คือแคม ไอ้กระเดือกไอ้ขากดวาล์วใช้ได้ฝาสูบใช้ได้ทีนี้ก็เหลือลูกสูบแต่ลูกสูบมันแน่นลูกสูบเนี่ยมาดูเนี่ยมันยังแน่นอยู่เลยมันไม่ได้ขยับเลยเนี่ยแล้วก็บอกว่าเลี่ยมเนี่ย
ใช่มันติดใช่ไหมฮะ
ไม่ติดนะมันมันหมุนได้นะครับช่างเนี่ยแล้วก็บอกมันเลี่ยมมากเลยนะเลี่ยมมาเครื่องตัวนู้นอีกอะเพราะฉะนั้นก็เลยยังสองจิตสองใจอยู่ว่าปลอกสูบลูกนี้มันใช้ได้เปล่ามีทางนึงก็คือต้องยกไปให้ช่างผู้ชำนาญการดูให้ว่ากระบอกสูบปลอกสูบเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ไหมถ้าเป็นสภาพแบบนี้
อ๋อ ต้องส่งต่ออีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงแต่ที่แน่ๆตอนนี้ท่อนบนเราใช้ได้แล้วฝาสูบเราใช้ได้ดูฝาสูบเครื่องตัวนี้ราคาที่ได้มาไม่แพงนะเพราะว่าฝาสูบนี่เป็นไงครับ
อ่า
วาล์วทำมาใหม่สองตัวเหมือนกับเครื่องเพิ่งจะทำมาแล้วก็ไม่รู้ว่าสตาร์ทบ้างหรือยังฝาสูบเนี่ยเพิ่งทำมาแน่ฝาเสยเนี่ยเพิ่งทำมาแล้วก็ประเก็นประเก็นคุณไม่ทา
อื ม
shellac มาเลยนะครับช่างที่ประกอบเครื่องตัวเนี้ย
อ้าวมันเหรอ
อืมคุณไม่ทา shellac มาคุณทากาวทีบอลมา
ไม่ต้องทาทาทำไม
มันจะเอาอะไรมาอยู่เพราะมันเป็นประเก็นเหล็ก
ปากเกนเหล็กอยู่นี่เขาอัดปอน
ประเก็นเหล็กก็ใช้สเปรย์ทองแดงพ่นก็ดีมันจะดีกว่าไงโอเคสรุปแล้วไม่เจ็บตัวแล้วสำหรับเครื่องตัวนี้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย เพราะเห็นแล้วเดี๋ยวยังเหลือก้านกับข้อเดี๋ยวเราเปิดมาดูอีกด้านหนึ่งว่าเป็นยังไง
สรุปว่าวันนี้คือยังไม่จบใช่ไหม
ก็วันนี้ก็จบแค่นี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่าพี่จะเอาเครื่องตัวนี้ไปทำอะไรเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่ามันใช้ได้ทุกชิ้นเลยมันสามารถประกอบมาเป็นเครื่องซิ่งได้อีกหนึ่งตัวเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยเดี๋ยวลองดูว่าจะไปทำอะไรนะครับรอดูตาม
ยก
อี พี ต่อไป
ยกลงเลยเอาเอาลูกนี้ใส่
ใส่เครื่องดูดน้ำเอาใส่เครื่องดูดน้ำ
เอาเอาเครื่องนี้ใส่เครื่องนู้นถ้าเกิดมันใช้ได้มันแรง
จริงปะ
จริง
โอ้ยขนาดเมียยังอนุญาตเลยเมียบอกเอาเครื่องนี้ใส่คันนู้นเลย
จัดเลย
เออยกคันนู้นลงเพราะว่าเมียไม่พอใจตั้งแต่วันที่เอาเครื่องไปเอาไปวางเครื่องแล้วตัดรถโกสรุปแล้วอาจจะเอาเครื่องตัวนี้ไปทำเครื่องซิ่งนะเพราะว่าพี่เจี๊ยบอนุญาตนะเปิดให้พี่เจี๊ยบดูแล้วมันคุ้มใช่ไหมจ๊ะที่พี่อธิบายให้ฟังเนี่ยเพราะว่า
แล้วเอาอันนู้นเอาทิ้ง คือ
มันไม่มีอะไรเสียละมันเท่ากับได้เครื่องมาตัวนี้ได้เข้ามาคุ้มละ
ใช่
อ่า
มันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ถามว่าต่อให้เรา ไม่อนุญาตเขาก็ต้องไปทำอยู่ดีก็อนุญาตซะให้มันจบจบไป
สำหรับคนไหน เอฟ ซี คนไหนที่จะซื้อเครื่องแบบพี่นะก็ต้องดูให้ดีอย่างที่พี่บอกเลยดูให้ดีครับว่ามันวัดดวงอ่ะถ้าเราเช็คเองไม่ได้หรืออะไรไม่ได้มันก็เสี่ยงอย่างเครื่องตัวนี้พี่ไปดูพี่หมุนก่อนเลยมันหมุนได้พี่ถึงเอานะมันไม่ได้ติดถ้ามันติดนี่มันมีข้อเสี่ยงเยอะเลยช้ามาลายลูกก้านข้อมีโอกาสหมดแต่อันนี้มันหมุนได้ไงพี่ก็เลยเอามาจบ อี พี ในเครื่องราคา เจ็ดพันห้าร้อย ได้มาเท่ากับใช้ได้ทั้งตัวแล้วครับฟ้ามืดแล้ววันนี้พอแค่นี้เพราะเดี๋ยวพี่ก็จะรื้อต่อแล้วเดี๋ยวไปรอติดตาม อี พี ต่อไปถ้าพี่เอาเครื่องตัวนี้ไปทำเครื่องซิ่งจะต้องมี อี พี เปลี่ยนเครื่องใส่คาริเบียนแน่นอนครับผมไปวันนี้ไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับแล้วก็ไปสั่งน้ำยา Crazy Car กันได้ตอนนี้มีโปรนะอย่าลืมครับไปสั่งกันได้น้ำยา Crazy Car ในเพจ Crazy Car นะครับผมมีสามอย่างเคลือบเงาเคลือบยางขจัดคราบไปเลือกสรรหากันได้ในนั้นเลยครับวันนี้ไปก่อนครับวันนี้ครับบ๊ายบายครับ